ก่อนจะไปชมคลิปนะครับสำหรับใครที่หารหัส ID Free Fire หรือว่า ROV นะครับแอดตานะครับคนนี้นะครับก็จะมีทั้ง ROV แล้วก็ Free Fire แล้วก็ Point Blank นะครับรับกลางเกมนะครับเครดิตซื้อขายมีนะครับก็ถ้าใครอยากซื้อขายปลอดภัยก็แอดตาคนนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับทุกคน รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาเธอน่ารักเมาเมาแต่ไม่ต้องรุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเฮ้ยวันนี้เรามีอะไรทำมาทุกคนนะครับเดินชิวๆที่นิวยอร์กแล้วกัน นะครับเอ้ยทำไมตรงนั้นคนมันเยอะจังวะมาดูหน่อยละกัน เฮ้ยฉลามเฮ้ยฉลามเออกลัว เฮ้ยพี่แบกฉลามไปไหนอะพี่
ไอ้ทับวอลเทอร์วอลครับปืนฉีดน้ำเอาได้จริงเปล่า
ฮะอะไรเนี่ยพี่
water gun
ทับ water gun อะ
กัน water อ๋อผมรู้จักพี่ปีเตอร์พาร์เกอร์อะไอเนี่ยไอสไปเดอร์แมนอะ
มึงเพอเจอร์แล้วว่ามึงเพอเจอร์แล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะคุยกันคนละเรื่อง
คนละเรื่อง เฮ้ยพี่แต่ผมรู้จักจริงๆนะปีเตอร์พาร์เกอร์อะ โอเคนะครับทุกคนโอ้โหเหี้ยวัยรุ่นตีกันนะครับมาเที่ยวสงกรานต์ครับวันนี้นะครับ
ไปไอ้น้องชายไอ้เด็กเหี้ยอุ้ย
เฮ้ย
ดีจริงๆมาอีกพวกนึงแรก
พามาเที่ยวสงกรานต์ครับวันนี้ <laughs> วัยรุ่นนะครับพี่ฉลามอยู่บนบกได้อะพี่
กูเป็นชาหมี
ฮะ
มันไม่ใช่มันจิ้งจก
ที่ชาหมีกลัว
กลัวซะเดี๋ยวกูงับ
กลัวอันนี้โจ๊กกี้ใช่ไหม เนี่ย นั่นต้นมันโจ๊กกี้เลย
โจ๊กกี้คืออะไรวะ
มึงต้องบอกว่านั่นมันโจ๊กเกอร์มึนจริงๆหยอกหยอก
มันไม่มีความเหมือนโจ๊กเกอร์เลยอะค่ะ
ก็พี่เหมือนตัวตลก
ผมก็ไม่ใช่แล้วมึงมึนอะไรเนี่ย
ก็พี่เหมือนตัวตลกที่ทำให้เธอยิ้มได้ตลอดไง นะครับก็ตรงนี้จะเป็นเซิร์ฟเป็นสงกรานต์ของเซิร์ฟซาเวจซิตี้เขานะครับโอ้โหถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับไปเดี๋ยวพาไปไหว้พระทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นคนเลวมาก็เยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็วันสงกรานต์ เขากำลังไหว้พระกันเลย
ยิงอะพระต้องสวดไว้เราสวดยังไงวะ พระต้องสวดนะ
ครับ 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 พี่
ครับผมครับผม
ขอปะแป้งหน่อยได้ไหมพี่
เฮ้ย เสียงมันคุ้นยังวะ
จิ้มพี่จิ้มปะแป้งปะแป้งจิ้ม
เฮ้ยโดนนี่หว่าอย่าเล่นลิ้นโดน
ปะแป้งพี่จิ้ม เฮ้ยเอาดิ
เอาเฮ้ยเอาไอ้โดนใจเย็น เจเล่นจำกูได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้เฮ้ยมาดิไม่เงี้ยพับแม่งเลย เฮ้ยเอามันเพื่อนเอามันไป
ใครวะใครวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันมาปะแป้งกูไม่ชอบ เอามันเพื่อนเอามันอย่าให้มันได้ผุดได้เกิดเอามันเพื่อน มันปะแป้งกู เอามันเพื่อนเอามัน
เสี่ยวเหรอเสี่ยว
เอามันเพื่อน โทษพี่โทษ วัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกันหน้ารถแห่พี่ เอามันเพื่อนเอามันดิ ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งปะแป้งกูสวยเพื่อน
จอก
ไอ้เหี้ยแม่งใส่กุชชี่ปลอมนั่นนะ ไปเพื่อน สาวครับ
ฝากเนี่ย
สาวครับ ขอปะแป้งหน่อยได้ไหมครับ จิ้ม
ปะยังไงวะ
จิ้มนิดเดียวพี่นิดเดียว เฮ้ยจิ้มผิดที่ไปแล้ว ไอ้เซอร์ ไปขอสาวปะแป้งหน่อยเซอร์
เมื่อกี้เขาบอกเกิน
พี่ครับขอปะแป้งหน่อยได้ไหมพี่ พี่ครับโอ้ยเหี้ยหัวเขียวพี่ผมขอโทษพี่รู้ว่ามันถึงการพี่
อะไรนะคะ
สาวครับขอปะแป้งหน่อยได้ไหมครับ หัวม่วงครับขอปะแป้งหน่อยได้ไหมครับ
ปะผมได้ครับปะผมได้
สวยพี่สวยผมขอปะแป้งหน่อยพี่
นะทำไง
ผมปะแป้งเมียพี่ได้ปะ
อันนี้พี่จิ้มอันนี้อะไรเนี่ยพี่อันนั้นจะป่าเป็นพระหรือเปล่าเราจิ้มยันอ่ะ
ไม่เอ้ยพี่ผมจี้เอวพี่จะจี้ไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่บ้าจี้
ไม่บ้าจี้แล้วผมปะแป้ง
แล้วเราแต่ง
เฮ้ยมึงปะมึง
ออกคุกมาเหรอ
เปล่าพี่ผมเป็นเทรนพี่ฮิปฮอปช่วงนี้กำลังมาแรงเลย ฮิปฮอป
ใส่กางเกงส้มหมอไม่มีหรอก
ใช่ครับ skinhead เดสส้มไงพี่
วิดีเหมือนโจรเลยอ่ะ
เอาปะแป้งอยู่ครับ
ปะแป้งนะใช้นิ้วเดียวห้ามมันนิ้วดี
พี่ผมจิ้มนิดเดียวมันเปลืองแป้งไง เอ้ยไอ้เชี่ยเติมมึงไปจี้เอวเขาทำไมไปจี้เอวเขาทำไม อย่าจี้เอวอย่าจี้เอวอ๋อเรื่องผิดเอ้ยเซอร์ไปนั่งกับสาวๆเดี๋ยววะ
ไปเดี๋ยวสวย
เอ้ยสาวขอปะแป้งหน่อยได้ไหม
แพ้แป้งค่ะ
นั่งด้วยนะพี่ สร้างปราสาททรายอะพี่
อะไรนะคะ
สร้างปราสาททรายเหรอพี่สวยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่สร้างเองเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ
โอ้สุดว่ะพี่สุดว่ะ ขอปะแป้งหน่อยดิพี่
แพ้แป้งค่ะ
นี่จี้ขาจะกระจีไหมพี่ เฮ้ยกูรู้ว่ากูจี้ผิดคนวะ ไอ้เซอร์ โอ้โหพี่ทรายมันเข้ากางเกงผมอ่ะพี่
ถอดเลยค่ะถอดสะบัด
ถอดยังไงอะพี่ โอ้สะบัดกันพี่สายเข้ากางเกงอ่ะ ไอพี่สายมันเข้าไปในเนี่ยดูให้หน่อยดิพี่
อันนี้ต้องดูเองแล้วล่ะนะ
อะไรนะพี่
พี่ดูอาจจะมองไม่เห็น
โอ้พี่เวลาผมไปปัสสาวะที่โรงเรียนนะผมต้องให้เพื่อนช่วยแบกอะพี่
ขนาดนั้นเลย
แบกกางเกงหรือเปล่า
พี่เอาเพื่อนไป4-5 คนนะเพื่อนช่วยแบกของผมอะโอ้โห
แบกกางเกงหรือเปล่า
เฮ้ยแบกไอ้จ้อนพี่แบกขึ้นบ่าเลยพี่
ขนาดนั้นเลย
ใช่พี่ใหญ่มากพี่ใหญ่มาก พี่ไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมให้พี่ดูเลย ไอพี่จักรจีแล้วผมจี้พี่เนี่ย
ไม่ค่อยบ้าจี้เนี่ย
อ๋อไม่บ้าจี้ นี่พี่สร้างนานเลยเนี่ยโอ้ยสายเข้าตาพี่สายเข้าตาพี่โอ้ยพี่สายเข้าตาพี่ เฮ้ยไม้เบสบอลเขาไม่เล่นกันเพื่อน ไปพี่เจอกันพี่เดี๋ยวผมไปเต้นกันพี่หน้าเวทีพี่วัยรุ่นตีกันพี่
ผมนั่งผมร้อนฮะ
ทำไมวัยรุ่นแม่งตีกันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ดูดิ
ไอพี่ปะแป้งหน่อยพี่ขอปะแป้งหน่อยพี่ไอยผมปะไปแล้วนี่หว่าโทษทีพี่ ไอ้เหี้ยคนเดิม
คนมาแล้วนะ
พี่ขอปะแป้งหน่อยดิพี่ตำรวจผมไม่ใส่แมสผมโดนไหมเนี่ย ขอปะแป้งหน่อยได้ปะปะแป้งอ่ะ
ครับครับ
ได้
อยู่เฉยนะอยู่เฉยนะ ทีละคนนะมันเปลืองแป้งนะ คนละนิ้วพอคนละนิ้วพอ โดนไหมพี่โดนนะ
ครับครับ
นี่น่ารักน่ารักเออคนกลางเอาคนกลางเอา ขอปะแป้งนะพี่ผมไม่แกล้งพี่ผมไม่เล่นแป้งพี่ ขอปะหน่อยพี่คนขวาพี่ นี่พี่มาตรวจการเหรอพี่ช่วงนี้โควิดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ได้ข่าวว่ามีเคนมผงระบาดอยู่ที่นี่นะครับ
แล้วก็ไหนจะเรื่องแตะองแตะอักอะไรกันแล้วก็ล้วงกระโปรงล้วงกระเป๋า
โอ้โหล้วงกระโปรง
ผิดเปล่า
บางทีก็มีล้วงหมีนะฮะ
ฮะเรื่องอะไรนะพี่
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
ใช่
ขโมยตุ๊กตาหมี
ใช่ครับ
ผมเห็นนะพี่เขาไป ซุ่มๆผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตรงนั้นอ่ะ เข้าไปตรงนั้นสองคนผู้ชายกับผู้หญิง
เป็นพื้นที่น่า
เขาบอกไป something reset กันนะพี่
เมื่อเวลาเท่าไหร่
ชุดใหญ่ไปกับพี่
เ
เวลาน่าจะบ่าย 3.141592653589793238 462อ่ะพี่วินาที
อ๋อ
อุณหภูมิ25 องศาฟาเรนไฮต์
ใส่แมสด้วยนะครับทุกคนใส่แมสกันด้วยนะครับ ทุกคนนะ ใส่แมสกันด้วยครับทุกคน
นายกมา
ท่านครับ
ตำรวจไม่ใส่แมสครับแทงเลยไหมครับ
แทงเลยแทงเลยเหี้ยนี่แทง ไอ้เซิร์ชหาปะแป้งสาวเดียวอะ
เดี๋ยวอันเนี้ยสามารถ
มีวะไม่มีวะ
มึงอะไม่น่าทำให้วงแตกเลยแม่งกำลังเต้นกันเลยเหี้ย เธอไปแจ้งตำรวจมีคนตีกันวัยรุ่นตีกันไปแจ้งตำรวจดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแจ้งตำรวจดีกว่าเว้ยแจ้งเราวัยรุ่นตีกันเว้ย เออตำรวจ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 เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
ตำรวจใส่แมสอยู่
ตำรวจตำรวจวัยรุ่นตีกันตำรวจมาดูเร็ว
ไหนวัยรุ่นตีกันไหนไหน
ไม่น่าใช่
นู่นนู่นตำรวจตรงนู้นตรงเลยตรงนู้นเลย ตักเตือนเลยตำรวจตักเตือนเลย
ตีกันครับผมอย่าตีกัน
ตีครับอย่าแทงกันครับ
เอาด้วยตำรวจเอาด้วยตำรวจเอาด้วย
ตีกันครับตีกัน
เฮ้ยใจเย็นตำรวจตำรวจขอโทษเราเชื่อผู้ตำรวจ
เล่นดิเฮ้ย
ที่นี่สงกรานต์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยผิดคน
ไอ้เหี้ยสงกรานต์ตำรวจไม่ตีกันละไอ้เหี้ย โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขนะครับทุกคนก็บางจังหวัดไม่ได้เที่ยวก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับโควิด -19 นะครับก็ถ้าใครแบบจังหวัดใครมีโควิดก็รักษาตัวกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนครับทุกคน เดี๋ยวลงโฟคิงให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ